ให้ออกมาด้วยซ้ำแต่เรารู้คุณค่าของการที่เราได้ต้องออกมาเนี่ยเพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้จะมีผลมีคุณค่าอะไรบ้างในอนาคตข้างหน้าเราก็เลยออกมาช่วยกันตอนนี้เราไปฟังพี่ท่านที่สองบ้างนะคะว่าในความคิดเห็นของเขาว่าน้ำใจของพี่เขาคิดยังไงเชิญค่ะพี่กล้วยค่ะ
ค่ะ น้ำใจนี่ เอ่อส่วนใหญ่แล้วคือคนคนปกติที่ที่ยังไม่เคยแบบน้ำใจเนี่ยเราจะเป็นคนที่เอาก่อนนะเป็นคนที่เอาเข้าตัวเองให้มากๆคือหมายถึงว่าเราไปทำการค้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องคิดถึงกำไรเป็นที่ตั้งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเศรษฐกิจน้ำใจเนี่ยไม่ได้คิดถึงเงินเป็นที่ตั้งนะแต่คิดว่าจะช่วยพี่น้องประชาชนยังไงให้เขาอยู่ดีกินดีอันนี้ค่ะที่เป็นเศรษฐกิจน้ำใจ แล้วทีนี้พอคิดแล้วเนี่ยจะทำยังไงมันถึงจะสามารถทำให้พี่น้องเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีของกินของใช้ในราคาที่ถูกด้วยนะแล้วก็ คนขายก็อยู่ได้คนซื้อก็อยู่ได้ด้วยเนี่ย